สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้ก็ได้ยินเสียงฝนไหมคะมาทำคลิป ฝนตกเปาะแปะเลยนะคะ ไม่ทราบว่าจะเข้ามาในคลิปหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาวาดนางเอกคนนี้กันนะคะเพิ่งดูหนังที่เธอเล่นนะคะเรื่องอะไรนะที่ห้องเบอร์9อะไรแบบนี้แหละนะคะครูปูก็จำไม่ค่อยได้ <laughs> นะคะ รู้จักกันไหมคะเคียร่านะคะรู้สึกว่าเธอจะชื่อ เคียร่านะคะเดี๋ยวเรามาวาดใบหน้าของเธอกันนะคะแรงบันดาลใจจากการได้ดูหนังที่เธอแสดงนะคะครูก็เลยจะมาวาดด้วยดินสอกด 4B นะคะวันนี้ให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมา วาดดวงตาของเธอก่อนเลยนะคะ ใช้ดินสอกดนะคะลากเส้นนะคะอย่างมั่นใจเลยนะคะ ถ้าเราลากเส้นอย่างมั่นใจนะคะเดี๋ยวเราก็จะ รู้สึกไปไวนะคะไปได้ไวนะคะ เราต้องกล้าที่จะลากเส้นนะคะอันดับแรกนะคะจะวาดรูปให้ คล่องแคล่วว่องไวก็ต้องกล้าหาญที่จะลากเส้นนะคะ ใช้คำว่ากล้าหาญเลยนะคะเพราะว่าความกลัวนะคะจะขัดขวาง ความสำเร็จของเราได้นะคะก็ดังนั้น เราก็จะต้องก้าวข้ามผ่านความกลัวไปให้ได้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาวาด ภาพนางเอกกันนะคะรู้สึกว่าแสงเงา ต้องสังเกตรายละเอียดให้ดีนะคะเพราะว่า มันจะ ลึกนะคะดูลึกแล้วก็เข้มข้นมากเลยนะคะ ครูก็จะใช้ดินสอกด 4B นะคะวันนี้แต่ใช้กระดาษวาดเขียนนะคะใช้กระดาษ ไม่ได้ใช้กระดาษ A4 นะคะ เดี๋ยวเรามาเกลี่ยแสงเงากันนะคะ ใช้ Paper Stump นะคะ Paper Stump อันเล็กนะคะ ก็มีหลายขนาดนะคะ Paper Stump นะคะ ที่มาในแพ็คเดียวกันนะคะถ้าเราซื้อนะคะเราก็จะมีหลายขนาดนะคะให้ ก็ลองเลือกดูนะคะยี่ห้อที่เราชอบนะคะ มาใช้เกลี่ยแสงเงานะคะได้จับถนัดมือดีนะคะ นี้เราแรงเงานะคะช่วง เห็นไหมคะวิธีการวาดนะคะ โดยไม่ตีสเกลนำมาด้วยโฟกัสที่ดวงตาก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็ใช้ paper stump นะคะ อันเล็กหน่อยนะคะ เกลี่ยแสงเงารอบดวงตาของเธอเลยนะคะ นี่นะคะครูปูก็จะลงให้แบบ ง่ายๆให้ทุกคนสามารถวาดตามกันได้นะคะ แบบไม่ตีสเกลแต่ต้องใช้การกะ และระยะห่างด้วยสายตานะคะ แล้วก็ใส่แสงเงาขาวเทาดำให้ชัดเจนนะคะ เราก็จะได้ วาดออกมานะคะ ได้สวยงามนะคะ แล้วถ้าเรายิ่งวาดออกมาแล้วคนสามารถดูออกว่าเป็นใคร เราก็รู้สึก ปลาบปลื้มเป็นพิเศษใช่ไหมคะ ถ้าเราวาดรูปเหมือนแล้วออกมาคนสามารถทาย ถูกว่าเป็นใครเนี่ย มันก็มีกำลังใจในการวาดไปแล้วนะคะ เหมือนที่ครูปูเริ่มฝึกใหม่ๆใช่ไหมคะ เวลาเราวาดภาพคนเหมือนเราก็จะต้อง ชี้ชวนให้คนอื่นดูกันนะคะ <laughs> ญาติพ่อแม่พี่น้องช่วยดูหน่อยว่าใครฉันวาดใครเหมือนหรือเปล่าเนี่ย ก็เป็นกำลังใจให้เรา ก้าวต่อไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาทายถูกว่าอ๋อนี่ ดาราคนนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้มีกำลังใจ ที่จะ ฝึกฝนต่อไปนะคะ วันนี้มาแบบง่ายๆสบายๆนะคะ เพราะว่าถ้ายากๆเดี๋ยว ทุกคนจะวาดตามกันไม่ค่อยจะได้ใช่ไหมคะ เราก็นำรูปที่แบบแสงเงานะคะ แสงเงาง่ายๆมานะคะ ขออภัยนะคะ วันนี้เสียงหายนะคะ เพราะช่วงบ่าย เสียงหายทุกครั้งนะคะ ก็ใส่ขนตาให้เธอด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ตาของเธอก็จะดูคมชัดลึกขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้ Paper Stump เป็นตัวเกลี่ยนะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ เกลี่ยแสงเงาสันจมูกอีกข้างหนึ่งนะคะ กะระยะหัวตานะคะ ให้ตำแหน่งนะคะ อยู่เท่ากันนะคะ จากนั้นก็ ร่างช่วง นะคะ ร่างช่วงรูปตานะคะ ดูลักษณะรูปตานะคะ ให้ชัดเจนนะคะ เป็นรูปตายังไง หัวตาเป็นยังไงนะคะ เราก็จะได้ เข้าใจนะคะ รายละเอียดของภาพต้นแบบที่เรานำมาวาดนะคะ ครูปูก็มา เป็นแรงบันดาลใจแบ่งปันนะคะ วิธีการวาดในสไตล์ที่ครูปูถนัดนะคะ ถ้าจะให้มาสอนแบบมีโครงร่าง ก็เป็นสไตล์ที่ไม่ถนัดนะคะ เราฝึกฝนมายังไงนะคะ ก็อยากมาแบ่งปันกับสิ่งที่เรา ทำแล้วมัน ลื่นไหลโฟลว์นะคะ ก็อยากมาแบ่งปันวิธีการนะคะ ให้ทุกคนวาดรูปกันได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องตีสเกลนะคะ ฝึกนะคะ ฝึกลากเส้นนะคะ ลากเส้น ต้องฝึกเส้นให้มั่นใจนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวาดได้ไม่ยากนะคะ วันนี้ 4B แท่งเดียวเอาอยู่เลยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเหลาไส้ดินสอนะคะ <laughs> ก็เลยใช้นะคะ ทุ่นแรงนะคะ ทุ่นแรงนะคะ 4B แท่งเดียวเอาอยู่นะคะ ตามที่เราถนัดนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์อะไรนะคะ เราก็ลองหานะคะ ให้เราสามารถจับถนัดมือนะคะ แล้วก็สามารถที่จะวาดได้แบบง่ายๆนะคะ วันนี้ก็ใช้ดินสอกด 4B แท่งเดียวเอาอยู่เลยนะคะ วาดให้คมชัดลึกนะคะ คมชัดลึกก็ต้องเน้นแสงเงาสีดำให้เข้มเลยนะคะ แล้วก็ไล่เป็นน้ำหนักเทานะคะ เว้นแววตาสีขาวใช่ไหมคะ เราก็จะได้ดูนะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ เบาๆ เห็นไหมคะ เราก็ได้ดวงตาคู่สวยของเธอออกมาแล้วนะคะ ได้ดวงตาคู่สวยของนางเอกนะคะ แรงบันดาลใจที่จากการดูหนังนะคะ ครูบุ๊กก็เจอรูปเธอในนิตยสารพอดีนะคะ ก็เลยนำมาทำคลิปนะคะ เพื่อที่จะแบ่งปันนะคะ วิธีการวาดรูปแบบไม่ตีสเกลนะคะ เน้นนะคะ ครูปูเน้นนะคะ เพราะว่าการที่เราได้ลากเส้นอิสระมันก็สนุกกับการวาดรูปนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันมีความสุขสนุกสนานนะคะ ถ้าเราใส่ อันนี้ความชอบส่วนตัวเลยนะคะ ถ้าใครชอบแบบมีโครงร่างก็ต้องฝึกแบบมีโครงร่างเลยนะคะ แต่อันนี้ครูปูมาแบ่งปันนะคะ ตามแนวถนัดนะคะ ที่ครูปูวาดนะคะ บ่อยๆนะคะ วาดใบหน้าคนนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ชอบวาดใบหน้านะคะ ผู้หญิงนะคะ เพราะว่ามีความสวยงามในตัวอยู่แล้วนะคะ ผู้หญิงก็แบบมีผมสวยมีอะไรแบบนี้นะคะ มีผมมีอะไรสวยงามนะคะ ก็จะทำให้มีรายละเอียดในการวาดเยอะกว่าผู้ชายนะคะ ก็มีผมสลวยสวยเป็นเงางามอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ที่พูดติดปากเป็นประจำนะคะ ค่ะ แล้วก็ได้ใบหน้าอันคมเข้มของเธอแล้วนะคะ ต่อไปครูจะใส่แสงเงานะคะ ปีกจมูกนะคะ จะเน้นช่วงปีกจมูกนะคะ แล้วก็ลงแสงเงานะคะ ให้แบบเบาๆมือนะคะ เบาๆมือ ก็รู้สึกว่าเราจะต้องบังคับน้ำหนักมือกันบ้างนะคะ ต้องรู้สึกว่า ใช้วิชามือเบากันบ้างนะคะ จะได้ออกมาซอฟต์ๆนะคะ จะได้ออกมาซอฟต์ๆ ถ้าใครชอบสไตล์นี้นะคะ สไตล์ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องตีสเกล แต่ครูปูก็แนะวิธีการวาดนะคะ ที่มาที่ไปยังไงนะคะ ไม่ใช่ว่าวาดไม่ตีสเกล ครูปูก็มาถึงวาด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  <laughs> แล้วก็ไม่อธิบายอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็อธิบายรายละเอียดว่า พวกเรานะคะ ทุกคนต้องสังเกตนะคะ แววตาเว้นลูกตาสีขาวไว้ แล้วก็เห็นไหมคะ เน้นขอบตาบนเข้มสีดำนะคะ <coughs> นี่นะคะ เพื่อให้เรา <coughs> ได้ดวงตาที่คมลึกนะคะ ดูมีมิตินะคะ นี้เราวาดแบบนี้ก่อนนะคะ เราจะวาดเครื่องหน้าก่อนนะคะ เมื่อเราวาดตาเหมือนออกมาแล้วเราก็มีกำลังใจที่จะวาดจมูกนะคะ ให้เหมือนต่อไป เพราะว่าจมูกเหมือนแล้วก็เราก็มีกำลังใจที่จะวาดปากให้เหมือนต่อไปนะคะ แต่ถ้าเราสมมุตินะคะ วาดโครงร่างพอมาโฟกัสตา โอ้โห เส้น ทำไมเส้นมันขัดหูขัดตาขนาดนี้นะคะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ อย่าเอาไปตัดสินอะไรนะคะ แล้วครูปูก็ไม่ได้ตัดสินใครนะคะ เรามีความถนัดแตกต่างกันไปนะคะ แต่ละแนวนะคะ ดังนั้นคืออันนี้เป็นความที่เรา ถนัดส่วนตัวนะคะ ก็เลยฝึกวาดในสไตล์นี้นะคะ เพราะว่าพอเราโฟกัสนะคะ โฟกัสอะไรมันก็จะชัดเจนขึ้นมานะคะ โฟกัสสิ่งใดมันก็จะชัดเจนขึ้นมานะคะ มันก็จะคมเข้มดูเหมือนมีชีวิตขึ้นมานะคะ แต่คนที่วาดแบบ สไตล์มีโครงร่างก็ จะเป็นลักษณะที่ต้องใช้ความชำนาญมากเลยนะคะ เพราะว่าพอเราลากเส้นไปเยอะๆเนี่ย เราก็จะต้องโฟกัส ทีละส่วนแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ ก็จะทำให้ เราอาจจะงงได้นะคะ ถ้าเป็นมือใหม่นะคะ <laughs> นี่นะคะครูปูวาดจากใบหน้านี้นะคะ อาจจะไม่เป๊ะ นะคะ แต่ว่าถ้าเราฝึกบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะเป๊ะไปเองนะคะ เห็นไหมคะ พอเรากะช่วงคิ้วนะคะ ครูปูก็จะไกด์ไลน์นะคะ วิธีการกะนะคะ ช่วงขมับมานะคะ หน้าผากสูงขึ้นไปเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะ วาดได้ง่ายขึ้นนะคะ มาทำคลิปแบ่งปันวิธีการวาดรูปกันนะคะ ให้ทุกคนได้มีแรงบันดาลใจนะคะ อยากวาดรูปออกมานะคะ ใครชอบวาดรูปใบหน้าคนก็ลองฝึกดูแบบที่ครูปูแนะนำไปนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ ทำได้หรือเปล่านะคะ แบบไม่มีโครงร่างไม่ตีสเกลนะคะ ลองฝึกดูนะคะ เพราะว่าการที่เราลงมือฝึกเท่ากับการที่เราได้เรียนรู้แล้วนะคะ นี้ครูปูจะลงช่วงโหนกแก้มนะคะ โหนกแก้มข้างนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ลงมาผมเลยนะคะ ผมเห็นไหมคะ เราลงผมนะคะ จากนั้นเราก็รู้สึกว่าปากจะเงาจะเลอะไปนะคะ ครูปูก็จะใช้ยางลบนะคะ ตัดปลายเฉียงนะคะ ปาดออกนิดนึงนะคะ เนี่ยยางลบนะคะ เราตัดปลายเฉียงออกนะคะ จากนั้นเราก็ลบส่วนที่เกินไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ลบนะคะ ช่วงนี้นะคะ หรือว่าจะซับด้วยยางลบดินน้ำมันก็ได้นะคะ เราจะซับด้วยยางลบดินน้ำมันก็ได้นะคะ นี่นะคะ ใช้ยางลบดินน้ำมันซับออกนะคะ อุ๊ย ขออภัยค่ะ นี่นะคะ เราลง จากนั้นเราก็กะระยะช่วงนี้นะคะ กรอบหน้าลงมา ช่วงนี้กะระยะออกไปนะคะ ช่วงกรามนะคะ แล้วก็ช่วงคางนะคะ มา กะระยะช่วงขอบริมฝีปากล่างนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ลงไปเลย ลงไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ใบหน้านางเอกนะคะ เป็นแรงบันดาลใจจากการที่เราดูหนังที่เธอแสดงนะคะ พอดีเจอรูปในหนังสือก็เลยได้โอกาสนะคะ วันนี้เลยมาทำคลิปนะคะ มาสอนให้กับทุกคนวาดนะคะ เป็นนางเอกนะคะ เรื่องรู้สึกว่าจะห้องหมายเลข 9 อะไรนี่แหละนะคะ ครูปูจำชื่อเรื่องไม่เคยได้เลยนะคะ <laughs> นะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองดู ลองฝึกกันดูนะคะ ฝึกวาดกันนะคะ ใบหน้าด้านนี้สว่างนะคะ บ้านนี้ เอ้ย ไม่ใช่บ้านนี้นะ <laughs> ด้านนี้ก็จะเข้มนะคะ ด้านนี้เข้มนะคะ รู้สึกว่าโหนกแก้มของเธอจะ ตรงนี้จะสว่างหน่อยนะคะ ครูปูก็ระบายเกินเข้ามานะคะ ดังนั้นเราก็เช็ครายละเอียดโดยรวมด้วยนะคะ เราต้องการเน้นช่วงนี้ขึ้นมานะคะ ช่วงนี้เน้นขึ้นมา แล้วก็ใส่แสงเงานะคะ ค่อยๆไล่แสงเงา ตรงนี้ก็ไล่แสงเงาเบาๆน้ำหนักเทานะคะ ให้กลมกลืนกันไปนะคะ ไม่เข้มนะคะ ส่วนผมนะคะ ตรงนี้ก็เน้นผมลงมาเลยนะคะ เราก็ระบายช่วงผมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแสงเงานะคะ ตกทอดมาใต้คอนะคะ ช่วง ส่วนตรงนี้ก็เป็นช่วงใบหูนะคะ แล้วก็ช่วงผมนะคะ แล้วก็ลากผมนะคะ ร่างช่วงผม ช่วงผมเป็นยังไงนะคะ ก็ดูทิศทางแนวผมนะคะ เส้นผมไปลักษณะยังไงนะคะ เส้นผมตรงนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้ก็ออกมา ตรงนี้ก็ นี้นะคะ ครูปูก็จะล่างไว้นะคะ ล่างไว้ จากนั้นแล้วก็ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยเลย เกลี่ยแสงเงานะคะ ให้เข้มไปเลย จะได้ทุ่นแรงเรานะคะ <laughs> ทุ่นแรงเราไม่ต้องระบายเยอะเกินไปนะคะ เราก็ใช้ paper stump ในการเกลี่ยผมไปเลยก็ได้นะคะ จะได้แบบรวดเร็วนะคะ รวดเร็วทันใจนะคะ นี่นะคะ อ้าว ล้ำเส้น ล้ำเส้นมานะคะ ล้ำแสงเงาล้ำเส้นเข้ามานะคะ เดี๋ยวตรงนี้ลงตรงๆลงมานะคะ ตรงๆลงมานะคะ นี่นะคะ ค่อยปรับแต่งนะคะ ปรับแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ขออภัยนะคะ พอดีเสียงฝนตกนะคะ นี่นะคะ ครูปูก็ลงแสงเงานะคะ ให้ทุกคนนะคะได้เข้าใจวิธีการวาดกันนะคะ แบบง่ายๆนะคะ แสงเงา ต่อไปเราก็มาใส่ช่วงผมกันนะคะ ช่วงผม นี่นะคะ ใส่ระบายช่วงผมนะคะ ให้เข้มนะคะ ค่อยมาใส่แสงเงานะคะ เราใส่เกลี่ยด้วย paper stump ลงไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาใส่ แสงเงานะคะทีหลังนะคะ นี่นะคะเป็นภาพสเก็ต ภาพวาดใบหน้านะคะ แบบ ง่ายๆเลยนะคะทุกคน ทุกคนสามารถที่จะ วาดกันได้เลยนะคะ ครูปูก็ลงทิศทางของผมนะคะ ระบายนะคะผม ช่วงคอนะคะ ช่วงคอออกมาประมาณไหนนะคะ แล้วก็มี ช่วงคอนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็มาดู แสงเงานะคะ แสงเงาเข้มใช่ไหมคะ ลงให้เข้มเลย ขาวเทาดำใส่ให้ชัดเจน ตรงนี้ก็จะเป็นช่วง คอเสื้อนะคะ ตรงนี้ก็ลงให้เข้มเลยนะคะ เป็นผม เข้มเลยนะคะ ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ย แสงเงานะคะ ถ้าเกินเข้ามาก็ใช้ยางลบปาดออกนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นผมลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็ลง ครูบุญล่างให้ทุกคนดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ รายละเอียดนะคะ เส้นผมนะคะ เราก็แค่ลงแสงเงาเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ถ้ามี น้ำหนักเทาหน่อยนะคะ ตรงนี้ ถ้าเข้ามามากเกินไปเราก็ใช้ยางลบปาดออกนะคะ ช่วงคอนะคะ จากนั้นก็ใส่ คอเสื้อนะคะ คอเสื้อ นี่นะคะ ลง ระบายให้เข้มเลยนะคะ อ้าว หักจนได้เลยนะคะ ตรงไหนที่เราต้องการ ระบาย ผมให้ดูเข้มนะคะ แล้วก็ ใส่แสงเงาลงไปเลยนะคะ พยายาม จับดินสอหลวมๆนะคะ ถ้าเราต้องการวาดเส้นอิสระนะคะ ลายเส้นอิสระไม่ต้องกำดินสอแน่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดินสอมันจะวาดไม่ไปนะคะ <laughs> อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ เทคนิคนะคะ พยายามจับดินสอแบบหลวมๆนะคะ แล้วก็ยกมือขึ้นมาสามารถที่จะตวัดไปได้ไกลๆนะคะ ไม่ต้องแบบ คือแบบว่าเราสามารถที่จะ ยก แขนได้นะคะ แขนไม่ต้องวางแนบกับโต๊ะก็ได้นะคะ แล้วก็ ค่อยๆ ใส่นะคะ ผม ตามทิศทางผมนะคะ ผมก็จะเกลี่ยแสงเงานะคะ ไปให้ รวดเร็วนะคะ ถ้าเราต้องการจะ ใช้ ตรงนี้ เดี๋ยวนะคะ ครูปูจะเน้นคิ้วนะคะ คิ้วของเขา เข้มมากเลยนะคะ เราก็ต้องเช็ค โดยรวมอีกทีหนึ่งนะคะ โดยรวมนะคะ ให้เข้มช่วงไหนเข้มก็ ใส่แสงเงาเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะผมเป็นยังไงทิศทางนะคะ ทิศทางของผมไปยังไงนะคะ ช่วงนี้นะคะ เกลาช่วง หน้าผากนะคะ ให้ ใกล้เคียงกับแบบนะคะ ลักษณะของใบหน้านะคะ พอจะวาดกันได้ไหมคะ ครูปูมาวาดให้ชมกัน ประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะทุกคน ก็ลองฝึกวาดกันดูนะคะ อย่าลืมเน้น ช่วง แสงเงา เก็บแสงเงาให้หมดเลยนะคะ แสงเงาตรงไหนที่เราเห็นนะคะ เราก็ เก็บให้หมดนะคะ ตรงนี้นะคะ ปาดออกหน่อยนะคะ เพราะว่าสันจมูกจะแสงเงาจะออกประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะทำให้เรา เกิดการสังเกตรายละเอียดนะคะ ให้ชัดเจนขึ้นมานะคะ พอเราวาดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะสังเกตรายละเอียด ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ สายตาของเราก็จะแบบ มองได้ทะลุปรุโปร่งกันเลยทีเดียวนะคะ ลองดูนะคะ ยิ่งวาดยิ่ง ทำให้เรา จับจุดได้แล้วก็เข้าใจนะคะ ค่ะ วันนี้ครูปูมาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นแบบง่ายๆนะคะ ผม โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนวาดรูปได้สวยงามนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ